สวัสดีทุกคนนะครับ Audom ideA ในคลิปนี้เป็นช่วงรีวิวและอุปกรณ์ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ เครื่องเจียร์อเนกประสงค์ตัวนี้เลยนะครับผมมีหลายคนนะครับที่ทักเข้ามาถามผมในเพจ Facebook นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้ดีหรือเปล่า แล้วก็ถ้าจะซื้อมาใช้เนี่ยมันจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็อยากได้พอดีนะครับ ผมก็เลยไปจัดมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์อเนกประสงค์นะครับเป็นยี่ห้อ โบรีนะครับผมนี่ก็คือสภาพกล่องที่ได้มาเพราะว่าเว็บเป็นของประเทศจีนนะครับก็ค่อนข้างที่จะส่งมาไกลเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าตัว สินค้าเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับเขาแบบแพ็คมาดีพอสมควรนะครับผมด้านในนะครับก็จะมีตัว อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่ในซองนี้นะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับผมเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> โอเคก็คงจะไม่ได้ยากนะครับสำหรับการใช้งานทุกคนก็น่าจะใช้ได้นะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาดูเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับอ่าเครื่องมือตัวนี้อ่ามันจะเรียกว่าเครื่องเจียร์อเนกประสงค์นะครับหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นมันผ่านกันในเว็บขายของออนไลน์แล้วก็ในอ่า YouTube ในอะไรบ้างนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับในอุปกรณ์คล้ายๆกันเนี่ยมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่เกือบจะเท่ากับเครื่องเจียร์สี่นิ้วเลยนะครับเครื่องเจียร์สี่นิ้วก็คือตัวนี้นะครับอ่านี่เลย ตัวนี้ที่ผมใช้จะเป็นของ Mactec นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะครับ <laughs> ก็เกือบจะเท่ากันเลยนะครับการล็อกดอกสว่านหรือว่าดอกตัดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้จำปาในการขันนะครับผมซึ่งรูที่ให้มานี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับสามารถที่จะใส่ดอกสว่านขนาดแปดมิลลิเมตรได้เลยนะครับผมนี่เลยก็คือดอกสว่านดอกนี้นะครับอ่าสามารถใส่แล้วก็เจาะนะครับผมอ่า ส่วนสายไฟนะครับก็เป็นสายไฟทั่วไปนะครับสองสายแบบนี้นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสำหรับ ใส่อย่างนี้นะครับอ่า เอาไว้เก็บจำปาสำหรับการขันเปลี่ยนดอกนะครับผมอ่ามาตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์นะครับผมสวิตช์ on off นะครับก็คือเปิดปิดนะครับผมส่วนการเร่งความเร็วเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าสีส้มๆนี้นะครับผม ก็จะเร่งความเร็วอยู่ได้ทั้งหมด ทั้งหมดหกระดับส่วนด้านหน้านี้นะครับก็จะมีพัดลมนะครับระบายอากาศด้านหน้าเป็นพลาสติกนะครับผมอ่าก็จะเป็นช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับเวลาที่เราเจาะหรือว่าเวลาที่เราตัดอะไรนะครับลมมันจะดันออกมาหนึ่งก็คือมันช่วยระบายความร้อนของมอเตอร์นะครับสองก็คือมันจะช่วยเป่าขี้เลื่อยออกไปด้านหน้านะครับผมอ่าเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์หรือว่าของแถมนะครับนี่เลยนะครับผมอ่าที่จริงแล้วเขาแพ็คมาใส่ซองนะครับแต่ว่ามันไม่สวยงามผมก็เลยแกะมาใส่ตะกร้านะครับผม เห็นแบรนด์อื่นเขาแบบว่าเขาจะเป็นเซตแบบเป็นกล่องคล้ายๆกับกล่องสว่านที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับมันจะเป็นเซตแล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้ทำไมนะครับที่เขาไม่ได้ให้เซตนั้นมาแต่ว่าเขาแพ็คใส่ซองมาเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบตามราคานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยมันก็ได้แค่ตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ให้ของแถมมาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม หลังจากที่ผมแยกอุปกรณ์ออกมานะครับผมก็จะแบ่งออกได้เป็นสี่ส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในการตัดนะครับก็จะเป็นใบหินเจียแบบนี้นะครับในการตัดนะครับผมก็จะมีเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ในตลับนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีกนะครับจะมีทั้งตัวกระดาษทรายนะครับทั้งตัวใบตัดเองนะครับก็มีอยู่สองขนาดนะครับมีขนาดเล็กนี้น่าจะสามเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นี้น่าจะ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมส่วนที่สองนะครับจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการขัดนะครับเริ่มจากตัวเล็กที่สุดแล้วกันนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ขัดที่เป็นลักษณะเป็นเหล็กแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นหัวหยาบๆนะครับผมก็จะมีอยู่หลายขนาดเลยทีเดียวนะครับผมตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวขัดกระดาษทรายนะครับที่จะใช้คู่กับเจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะสวมเข้าไปมีตั้งแต่ขนาด สิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็ขนาด แปดมิลลิเมตรนะครับมีสองขนาดนะครับแล้วก็หัวขัดทรายนะครับเนี่ยจะเป็นหัวขัดทรายซึ่งเราสามารถจะสวมใส่แล้วก็ขัดได้เลยนะครับจะเป็นการขัดแบบละเอียดตรงนี้นะครับจะเป็นแปรงนะครับผมมีทั้งแปรงลวดแล้วก็แปรงที่มันเป็นขนลักษณะเป็น ขนแปรงพลาสติกนะครับผมอ่าก็จะมีอยู่หลายขนาดเลยนะครับตรงนี้จะเป็น ตัวขัดกระดาษทรายเหมือนกันนะครับผมจะเป็นลักษณะเป็นกระดาษทรายที่เป็นแผ่นนะครับอ่า ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์ขัดแล้วก็อุปกรณ์เจาะนะครับผมก็จะเป็นดอกสว่านกระจิ๋วลิ้วนี่นะครับผมมีประมาณอ่ามีอยู่หกชิ้นนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่กับดอกสว่านตัวเล็กนะครับแต่ที่จริงเราสามารถที่จะใส่เข้าไปในหัวจับตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัวสำหรับน่าจะเป็นตัวสำหรับขัดเงานะครับผมใช้ขัดเงาก็คือใช้กับน้ำยาเนี่ยที่แถมมานะครับสองกระปุกนี้นะครับผมอ่าก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามขนาดนะครับก็จะเป็นขนาดแบบนี้นะครับเป็นหัวแหลมๆเหมือนกระสุนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นวงกลม นี่นะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดกันดูเลยนะครับก็เปิดปุ่มนี้นะครับ นี่คือความเร็วระดับที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ไปเรื่อยๆให้ทุกคนดูจนถึงความเร็วระดับที่หกนะครับ บอกได้เลยว่าความเร็วนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทั้งการขัดการตัดหรือว่าการเจาะนี่ก็เร็วพอสมควรนะครับผม ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับผมกำลังไฟจะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่ากำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ โอเค แล้วก็มาลองขัดกันก่อนนะครับผม อ่า อันนี้เป็นไม้ที่ผมเคยตัดไว้นะครับ แล้วก็มันจะมี รอยตรงนี้นะครับที่มันไม่เรียบนะครับผม อ่า มันเป็นลักษณะฟันเลื่อยนะครับ เราจะลองมาขัดกันดูเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้เจ้าเครื่องนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าความเร็วความแรงหรือว่ากำลังอะไรเนี่ยใช้ได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าไอตัวอุปกรณ์ที่แถมมาเนี่ยอาจจะง้องแง้งไปหน่อยนะครับ บางตัวนี่ถึงกับพังไปเลย หรือว่าผมอาจจะติดการใช้อุปกรณ์ตัวใหญ่จนแบบว่ากดน้ำหนักแรงเกินไปหรือว่า ใช้มันแรงเกินไปนะครับ ตัวแรกเนี่ยอันนี้หายไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ขนหายไปหมดเลยนะครับสำหรับการใช้อุปกรณ์ประเภทนี้นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานละเอียดนะครับ มันจะทำงานหยาบๆแรงๆไม่ได้นะครับ ผมเราต้องใช้แบบใช้กับงานสเกลที่เล็กๆนะครับผมอย่างเช่นการเจาะการ ดี ไอ วาย พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ครับได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้ในงานใหญ่นะครับ ก็จะได้เฉพาะงานขัดนะครับ ขัดสีหรือว่าขัดสนิมอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวขัดสนิมของเจ้าตัวสี่นิ้วได้นะครับ สี่นิ้วก็หมายถึงตัวนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระดาษทรายนะครับ ตัวขัดสี่นิ้วเนี่ยมันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ ผมสามารถที่จะใส่ได้เพราะว่าตัวนี้นะครับมันเป็นรูแปดมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่อุปกรณ์อื่นๆที่แถมมานะครับ ก็ใช้ได้ในงานเล็กๆ เหมือนที่ว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ประเภทนี้นะครับ ถ้าให้ผมตัดสินนะครับก็คือคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ผมมองว่ามันคุ้มนะครับ คุ้มกับเจ้าตัวนี้นะครับ และอุปกรณ์พวกนี้ก็เอามาทำงานเล็กๆน้อยๆได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้งานจริงจังเนี่ยก็ไปซื้อเซตที่มันแบบเป็นเซตที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ มาใช้งานร่วมกับตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ผมไม่เลวในราคานี้ย่อมเยาและคุ้มค่านะครับผมลิงก์สินค้าก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ ราคาก็ตอนนี้นะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ผมก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับที่จะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับเครื่องเจียร์อเนกประสงค์นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ชอบก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Audom ideA ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างปุ่มติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Audom ideA นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ